สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวจิ๊กกาแลน แบบใหม่ครับ เนี่ยครับ คือจะมีส่วนที่ยื่นออกมา คือพอ ลงไปในน้ำ แล้วมันจะทำให้ เอ่อเหยื่อมันตั้งขึ้นนะครับ เพราะว่า มันมีส่วนที่เป็นแบนที่ไป ตั้งกับพื้น นี่เป็นหัวจิ๊ก แบบธรรมดารุ่นเก่านะครับ ดูแอคมันนะครับ หัวจิ๊กรุ่นเก่า หัวกลมธรรมดา เอาลงไปในน้ำ ดูนะครับ เหยื่อจะนอน ราบกับพื้น เนี่ยนอน ราบกับพื้น พอตกมาก็ นอนกับพื้น แต่เนี้ยปลาก็กินนะครับ แต่ว่าแอกแบบเนี้ยปลาจะเห็นเยอะแล้ว ผมก็เลยลองลองคิดเอ่อ หัวจิ๊กแบบใหม่ดูที่มัน ทำให้หางเหยื่อมัน สั่นแรงกว่านี้ แล้วก็หางเหยื่อจะชี้ขึ้น เป็นมุมที่มากกว่านี้ครับ แบบใหม่ มีส่วนที่ยื่นออกมา พอลงไปในน้ำ ดูนะครับ อ่า เหยื่อมันจะตั้ง เหมือนเอาปาก ชอนชัยหา อาหารกินอยู่อยู่กับพื้นนะครับ ดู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  พอเวลาเรากระตุกมาเนี่ย หางจะพลิ้วมาก หางจะพลิ้วมาก เพราะว่า มันมีส่วนที่ไป ตั้งกับพื้นครับทำให้เหยื่อ ชี้ขึ้นในองศาที่ ผิดปกตินิดนึง ดูครับดูความพลิ้ว เวลาเราเคาะกระตุกมาเบาๆปึ๊บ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  ปึ๊บ เหยื่อมันจะตั้งตลอดดูสิครับ โดยเฉพาะเหยื่อที่หางยาวๆ ผิวๆแอกสวยมาก เหยื่อจะตั้งตลอด ตกน้ำไปมันก็จะตั้งเนี่ย เนี่ย ลงน้ำสวยครับ ยกไปตกยกไปตก แอกก็สวย จะเคาะมาเบาๆแอกก็สวย
เอาละครับ
หัวจิ๊กแบบตั้งครับเอามาลองไม้แรกเลย
นะครับ กัดแล้วครับ
บ่อนี้ไม่ปลาเหลือน้อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เปิดซิงแล้วก็เปิดเก็บตกไป ก็ไม่ได้ลงปลาเพิ่มเลย
นี่นี่เพิ่งเพิ่งทำแบบใหม่ใช่ไหมครับนี่หัวจิกนี่ ลองเป็นครั้งแรกเลยครับ
ครับลองเมดแบบแบบอ่าแบบใหม่ครั้งแรก
โอ้ตีไม้แรกก็โดนเลยครับ
เคาะกระโดด แล้วก็ตอนตอนลงพื้นจะสาย สายนิดนึง พอลงพื้นแล้วจะตั้งครับ
โอ้
วานหน่อยครับสายหน้าผมดิ
ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับ กำลังดึงกันเลยครับกำลังยื้อกันเลย นะครับเริ่มจะเห็นแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มนะครับ โอ้โห กำลังสู้กันเลยครับกับปลา มาเลยครับ เห็นแล้วครับ ตัวปลาดู โอ้โห ขนาดหัวจิกใหม่นะครับนี่ ตีครั้งแรกโดนเลยครับ
นี่ครับโฉบเป็นโดน
นี่ครับ
เบ็ดหมาตาด นี่ครับ โฉบก็โดนครับ
สุดยอดเลยครับนะครับหัวจิกโอ้
หัวจิกครับ จิกแบบตั้ง ลงน้ำ เคาะกระโดดครับลงน้ำจะ สายนิดนึงไม่เหมือนหัวกลม
ครับผม
แล้วก็เวลาลงน้ำลงพื้นจะตั้งครับ สวยครับ
ตีครั้งแรกโดนเลยครับ นะครับ
เคาะกระโดด ลงน้ำจะตั้ง ข้อกระโดดเหมือนหัวกลมครับ แต่ตอน ลงน้ำจะสายนิดนึง
อืม
สวยครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวมีผลงานให้น้าๆได้ติดตามครับ
ฝากติดตามด้วยครับ หัวจิกมิดจัดครับ